พี่น้องครับ ปรบมือให้พันธมิตรการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ เมื่อวันที่ห้าซึ่งเพิ่งผ่านไปนี้ ตอนเย็น คณะกรรมการที่ชื่อว่า รวมพลังปกป้องแผ่นดิน ได้ประชุมกันแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์ว่า แทนที่เราจะไป เดินหรือยกขบวนไป กดดันหน่วยราชการใดสักหน่วยราชการหนึ่งให้ออกมาปกป้องแผ่นดินนั้น ในยามที่ทหารและประชาชนชาวไทยเดือดร้อนเราน่าจะเปลี่ยนไป ให้ เป็นขวัญและกำลังใจของเขาดีกว่า เลยกลายเป็นกำหนดวันพรุ่งนี้นะครับจะมีรถบรรทุกบรรทุกข้าวของที่พี่น้องเอามาให้ข้าวของที่จำเป็นอาหารแห้ง แล้วเราก็จะมีเงินอีกจำนวนหนึ่ง เพื่อ ไปซื้อเพิ่มเติมณที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องครับ เราประกาศไปเมื่อคืนวันที่เจ็ดแล้วเราเริ่มรับมาจากวันที่แปดโอ้โหมากันใหญ่เลยครับเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาท เมื่อคืนนี้นะครับพวกผมหิ้วกันหนักนักหนักครับคราวหน้าขอเป็นแบงค์ใบละยี่สิบเป็นอย่างต่ำได้ไหมครับ รวมทั้งเมื่อกี้นี้นะครับ ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมอบให้ สี่หมื่นห้าพัน บาทนั้น เพียงระยะเวลา วันที่แปดวันที่เก้าและวันที่สิบ เราได้เงินจากพี่น้องประชาชนรวมทั้งหมดไม่เท่าไหร่แล้วครับ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบ ครับ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบ บาทครับมาจากพวกเรานี่แหละครับปรบมือให้พวกเราหน่อยครับ ทั้งหมดนี้ จะนำไปซื้อข้าวของเพิ่มเติมไปซื้อที่นู่นเลยนะครับโดยจะไม่นำกลับมาสักบาทเดียว พี่น้องคงทราบแล้วนะครับว่า ทำไมเหตุการณ์บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ ก็เป็นเพราะว่าเราโชคร้าย ได้นายกที่ยอดแย่ ยอดแย่ยังไงครับเอาสามอย่างก็พอแล้ว ไม่ฉลาดขี้ขลาด ตอแหล ไม่ฉลาดพี่น้องไปแปลเอาเองตามภาษาชาวบ้านสระโอ นายกยอดแย่ไม่ฉลาดขี้ขลาดตอแหล เราถึงโชคไม่ดีไงครับ พี่น้องครับ วันที่ห้าใช่ไหมที่เรามาออกเสียงกันตรงนี้เป็นเอกฉันท์เลยว่าให้เวลามานานแล้วให้ต่อไปไม่ได้แล้วเสียดินแดนแน่นอนเพราะฉะนั้นออกไปออกไปออกไป พี่น้องครับ เขามีอยู่สองทางนะครับคือออกไปกับสองแกล้งเรา วันนี้เขาเลือกเอาวิธีที่สองคือแกล้งเรามาใช่ไหม แหมหาเหตุผลมาตอแหลดีเหลือเกิน ตอแหลว่าไง พี่น้องฟังให้ดีนะครับ ก็ขอสองช่องทางจราจรมันจะเสียดินแดนได้ยังไง พี่น้องครับ เรามากดดันนายกใช่เปล่า กดดันนายกก็ต้องอยู่ข้างที่ทำงานนายกใช่ไหม ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็เข้าไปทำเนียบสิ อ้าว ใช่ไหม ไม่ให้เราอยู่ข้างทำเนียบเราก็ต้องเข้าไปในทำเนียบข่าวที่แล้วก็เข้ามาแล้ว พี่น้องครับ ไม่อวดตัวอวดตนนะครับ ยืนยันได้เลย รัฐมนตรีทุกคนในรัฐบาล ตำรวจทุกคน รวมกันแล้วทั้งหมด รู้ภูมิประเทศสู้พลตรี Jumlong ไม่ได้ครับในทำเนียบ จะสู้ได้ยังไงแล้วผมเรียนที่นี่มาเจ็ดปี เรียนในนี้นะครับเจ็ดปีเช้าขึ้นก็เดิน มาอย่างสง่างามเลยครับที่กองบังคับการกรมนักเรียนร้อยหน้าสนามมวยราชดำเนินมาเรียนที่นี่เย็นลงก็เดินกลับเช้าก็มาเย็นเดินก็ลงเดินก็กลับเจ็ดปีนะครับ แล้วใครรู้ดีเท่าผมอ่ะ ไม่ใช่เท่านั้นในทำเนียบก็ทำงานมาแล้วสามครั้ง หนึ่ง เป็นนายทหารด้วยและมีตำแหน่งทางการเมืองด้วยชื่อตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี อ้าวอีกครั้งหนึ่งเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วจะหาใครมารู้ภูมิประเทศดีเท่าผมในทำเนียบ อ๋อนายกเล่นออกมาพูดว่าไงพลตรี Jumlong ออกมาร่วมมือกับประชาชนทีไรจบไม่สวย ไม่สวยสำหรับใครครับ สำหรับนายกใช่หรือเปล่า หารู้ไหมว่าประชาชนถ้ามี Jumlong ไปร่วมด้วยคนเนี่ยนะคือมืออาชีพ มืออาชีพในการไล่นายกรัฐมนตรี ไล่มาแล้วสี่คนใช่เปล่า เจ้าอีกคนเป็นคนที่ห้าหรือไง พี่น้องครับ ขอผมขอเรียนต่อพี่น้องนะครับว่า ผมได้ร่วมกับพี่น้องประชาชนบางกลุ่มบางเหล่า ต่อต้านคัดค้านชุมนุมเพื่อบ้านเมืองมาแล้วแปดครั้ง แปดครั้งนะครับ แต่ละครั้งนั้น มองแทบไม่เห็นชัยชนะนะครับแต่ไม่รู้เป็นยังไงชนะหมดทุกครั้งเลยครับ แล้วครั้งที่เก้านี่ แพ้ไม่ได้นะครับ ครั้งที่เก้านี่แพ้ไม่ได้ แพ้ไม่ได้ ถ้าแพ้หมายถึงคนไทยทุกคนแพ้หมดใช่ไหมครับ เพราะดินแดนเป็นของเราทุกคนไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของพี่น้องแค่นี้นะครับเป็นของคนหกสิบสาม หกสิบสี่ล้านคนเพราะฉะนั้นคราวนี้ไม่มีทางแพ้หรอกครับ สู้ที่นี่สู้ตรงนี้สู้จนชนะนะครับ เขาก็เริ่มแกล้งเรา ประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงปัดโถเราจะไปกลัวอะไร ตอนที่เราประกาศเราประกาศวันที่สองพฤศจิกา ว่าถ้าแม้นายกไม่ทำอย่างที่เราเสนอไปเราเสียดินแดนแน่ยี่สิบห้ามกราเราจะมาชุมนุมที่นี่ตอนนั้นเขายังไม่ยกเลิกประกาศภาวะฉุกเฉินเลย ใช่เปล่า อ้าวแล้วผู้สื่อข่าวมาถามผม เขายังไม่ประกาศภาวะเลิกภาวะฉุกเฉินแล้วไปชุมนุมได้ไงถูกจับเป็นไงผมบอกว่าไม่เป็นไร ถูกจับเสียอิสรภาพดีกว่าเสียดินแดน <laughs> จริงไหมฮะ ผู้พิพากษาใหญ่มากท่านหนึ่งนะครับท่านบอกว่าชอบคำนี้คุณของคุณ Jumlong จังเลยว่าเสียอิสรภาพดีกว่าเสียดินแดน พี่น้องครับ ผมบอกแล้วไงครับ ตั้งแต่ยี่สิบห้ามกรามาเป็นมาถึงวันนี้ เราชุมนุมมาเป็นวันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ทุกนาที ในฐานะนักชุมนุมมืออาชีพอะ เห็นแล้วว่าทุกนาทีตำรวจสามารถเข้ามาสลายเราได้ทั้งนั้นเพราะเราไม่มีปืนผาหน้าไม้ที่จะไป สู้เขาสู้ให้โง่สิ ตำรวจก็ตายเราก็ตายคนไทยด้วยกันนะตายตายไปหาวิมานอะไรอ่ะมันต้องไปเขมรใช่หรือเปล่ามันต้องเป็นฮุนเซนใช่หรือเปล่า กลัวไหม ถ้าเขาขว้างระเบิดแก๊สน้ำตาเข้ามา ง่ายนิดเดียวอย่าทำเป็นกล้าหาญทางตาทางจมูกไอตอนที่ แก๊สน้ำตามันระเบิดขึ้นแล้วก็หลบไปสิอ่า พี่น้องครับ แก๊สน้ำตานี่มันไม่มีเรดาร์นะครับไม่ใช่เราหลบไปแล้วมันตามตามตามไปเรื่อยปวดโท เราหลบไปมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ พอแก๊สจางเราก็มาใหม่เอาไง สลายเหรอไล่เราเหรอไล่ไปเถอะ เดี๋ยวเรามาอีก เพราะตรงนี้เป็นดินแดนไทยใช่หรือเปล่า ดินแดนไทยเขมรเข้ามายังไม่ไปไล่เลยแล้วมาไล่เราหาวิมานอะไร นี่แหละที่เขาเรียกว่าไม่ฉลาด พี่น้องครับ พรุ่งนี้นะครับ บางส่วนอยู่ตรงนี้บ้างนะอย่าไปกันหมดนะ เพราะไอ้ไอ้พวกขโมยมันจ้องจะมาขโมยเก้าอี้บ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยนะ อยู่บ้างนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เดินไปพร้อมๆกันนะครับสิบนาฬิกาเราจะเดินสวนสนามโดยประชาชนอย่าง เท่ๆเลยละ และผู้ที่จะกล่าวนำคำปฏิญาณคือ นายทหารผ่านศึกที่ผ่านสมรภูมิมากที่สุดในประเทศไทยพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณครับ พี่น้องต้องภูมิใจนะครับ ภูมิใจยังไงล่ะ น้องๆหลานๆพี่ๆเราเป็นทหารเขาก็มีการปฏิปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล นี่เรื่องใหญ่กว่านั้นตั้งเยอะ ปฏิญาณตนเพื่อปกป้องแผ่นดิน นั่นพี่น้องครับ สำหรับที่เราจะส่งรถบรรทุกไปสามคันแล้วก็มีรถ รถกระบะไปอีกสองคันนั้นนะพี่น้องไม่ต้องตามไปนะครับเราเฉพาะของไป ถ้าจะไปทั้งทีมันต้องไปกันเยอะๆๆเลยใช่เปล่าฮะ โอกาสหน้ายังมีมีเยอะเลยคราวนี้ส่งของไปช่วยเขาก่อนส่งของไปช่วยเขาก่อน ท่านพี่น้องคงเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราเตรียมที่จะเผชิญ เผชิญกับการกลั่นแกล้งของรัฐบาล นะครับเราเตรียมที่จะชุมนุมอยู่ที่นี่หรือไม่ก็ที่โน่นนั่นแหละ ผมเป็นคนออกมาเตือนใช่ไหมในฐานะเป็นทหาร บอกว่ารัฐบาล อย่าใช้ทหารผิดนะ เพราะในมาตราเจ็ดสิบเจ็ดบอกไว้ว่าไง รัฐพึงรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชและอธิปไตยจัดให้มีกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัย เพียงพอและจำเป็นในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตยและสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้บอกไว้เลยรัฐพึงมีกำลังทหารเพื่อเอาไว้อวดเด็กในวันเด็ก พี่น้องได้ยินหรือเปล่าผมพูดมาตั้งสองอาทิตย์แล้วในฐานะเป็นทหารแม้เป็นทหารบกก็ตาม เรามีอะไรเยอะแยะแล้วเราทำไมไม่แสดงออกมาบ้าง ทหารมีการฝึกการซ้อมรบอยู่เป็นประจำก็มาซ้อมข้างๆชายแดนสิอ่าเห็นไหมวันนี้เพิ่งทำใช่เปล่าพูดมาตั้งนานแล้วเพิ่งทำวันนี้ เครื่องบิน เอฟ สิบหก นะเรามีเยอะเลยมีเป็นร้อยลำก็มีมีเป็นศูนย์ มันต้องฝึกบินอยู่เป็นประจำใช่ไหมน้ำมันก็เสียอยู่แล้วก็มาฝึกบินชายแดนสิ เพิ่งมาบินเอาวันนี้ใช่เปล่า นี่แหละทำไมต้องให้ทหารแก่ๆออกมาเตือน รถถังของเขาไม่ต้องกลัวปิดชายแดนเท่านั้นรถขังรถถังกลายเป็นกองเศษเหล็ก เพราะมันไม่มีน้ำมันวิ่งได้เปล่า เนี่ยมีทางทำได้เยอะเลยแต่ไม่ทำเป็นเพราะอะไรครับ ไม่ฉลาดพูดให้มันเพราะหน่อยไม่ฉลาด ชี้ขาด ตอแหล เป็นความโชคร้ายของเราไม่เป็นไรหรอกครับ ขี้ขาดไม่ฉลาดตอแหลแล้วยังไม่ออกแล้วก็ไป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 ได้ดี พี่น้องครับ ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองขอยืนยันอีกทีว่าการชุมนุมคราวนี้ ไม่แพ้แพ้ไม่ได้เพราะแพ้หมายถึงทุกคนแพ้หมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีทางแพ้แน่ขอให้พี่น้องมั่นใจนะครับนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ